สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์อีกแล้วนะครับ วันนี้ทางช่องเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกแล้วครับ สิบดอกไม้ไหว้พระขอเรื่องอะไร ต้องใช้ดอกไหนกันแน่ การเลือกดอกไม้ไหว้พระนั้นในแต่ละครั้งนั้นเราค่อนข้างจะพิกัดพิถีพิถัน เลือกดอกไม้ที่มีความสดความสวยงามเพราะมีความเชื่อว่าดอกไม้สวยๆนั้นจะช่วยทำให้ชีวิตชีวาเราสวยงามตามไปด้วยนั่นเองครับ การเลือกดอกไม้ไหว้พระนั้นเราจึงจะต้องเลือกดอกที่มีความดีเป็นสิริมงคล แก่ตนเองเพื่อที่จะนำความโชคดีต่างๆมาให้แก่ชีวิตเรานั่นเองครับ เรามาดูกันว่าดอกไม้ที่เราเลือกมีความหมายว่าอย่างไร ดอกแรก ก็คือดอกบัวนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเข้าวัดทำบุญหรือตักบาตร ดอกไม้ที่อยู่คู่การทำความดี เป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่สื่อถึงคุณธรรม ความบริสุทธิ์ผุดผ่อง นั้นก็คือดอกบัวนั่นเองครับ ดอกบัวจึงถูกวางให้เป็นตำแหน่งดอกไม้มงคลที่เปี่ยมโดยคุณค่า ความหมายของดอกบัวนั้นก็คือ เป็นดอกไม้ที่จะพาเราไปพบแต่ความสำเร็จนั่นเองครับ สอง ดอกดาวเรืองในดอกดาวเรืองนั้นมีสีเหลืองสดใส และเป็นมือวางอันดับสองรองจากดอกบัว บนแผงขายดอกไม้เลยแหละครับเรามักจะพบเห็นดอกดาวเรือง ที่มีหน้าที่เป็นพวงอุบะของมาลัยไว้ พระอยู่บ่อยๆ ความหมายของดอกดาวเรืองนั้นก็คือเป็นดอกไม้ที่นำทางเราไปพบความรุ่งเรือง เสริมส่งชีวิตให้เจริญก้าวหน้า มีเงินมีทองเหมือนสีเหลืองทองของดอกดาวเรืองนั่นเองครับ สาม ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้เราเดินผ่านร้านดอกไม้สด ที่มีแม่ค้าหน้าใสจัดช่อไว้สำหรับถวายพระไม่ว่าร้านไหนๆเราก็จะต้องเห็นดอกกล้วยไม้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้สีม่วงหรือสีขาว ที่แซมมาพร้อมกับใบเตยหอมๆให้เราได้นำไปถวายพระกัน ดอกกล้วยไม้เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงมิตรภาพที่ดีความงดงามและความบริสุทธิ์นั่นเองครับ